วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที ที่กรมประมง นายบัญชาสุขแก้ว ซึ่งได้รับพระกรุณาโปรดเกล้า แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง อธิบดีกรมประมง เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกรมประมงได้แก่ พระศรีศาสดาประชานาถ พระพุทธปฏิมาประธาน กรมประมง ศาลพระภูมิ จากนั้นเข้าสักการะพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และพระยาพลเทพ ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายความเคารพ พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี จากนั้นได้ลงนามในหนังสือเข้ารับหน้าที่ในตำแหน่งอธิบดีกรมประมงอย่างเป็นทางการ โดยมีนายถาวรทันใจ รองอธิบดีกรมประมง คณะผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กรมประมงร่วมแสดงความยินดี